นี้เรามาบอกวิธี กำจัดปลวก ที่อยู่ตามไม้ตามพื้นดิน เนี่ยรอยปลวก กินไม้ ขนาดไม้เนี่ยแข็งนะเนี่ย มันเจาะเป็นรูเลย เต็มเลย วิธีกำจัด มีเกลือ เราใช้เกลือผสมน้ำ เราใช้ ใช้ไม่เยอะก็ ช้อนหนึ่ง มันกินน้อยถ้ามันกินเยอะต้องใช้เป็นลิตร คนให้เข้ากัน แล้วก็ราดตามที่มีปลวก คนให้ละลาย น้ำที่ใส่เกลือนี่มันจะเค็ม ปลวกมันกลัวความเค็ม เนี่ยเราก็ราด พื้นดินก็ราดได้นะ ราดตรงที่รู น้ำไม่เข้าตามรู ปลวกมันกลัวความเค็ม นี่ราดไปมั่งแล้ว ราดทั่วเลย บนดินก็ราดได้นะ ปลวกตายหมด ถ้ามีตัวมันก็ตายแค่นี้ ออกมาไม่ได้ นี่วิธีกำจัด ใช้ดีจริงๆ เกลือผสมน้ำ